อมรินทร์ทีวี
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าให้แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัด
ใหม่ Farmhouse English Bread เนื้อเนียน นุ่ม เด้ง อร่อยได้หลากเมนู
ขอให้เจอลูก คิดถึงลูกครับ
พอถึงระยองปุ๊บโดนขโมยไปทั้งกระเป๋าทั้งเป้เลยครับผมฆ่าแน่นอนผมผมต้องพกปืนละอยากจะเจอลูกให้ได้เพราะเขามีตัวตน
แล้วสรุปว่าถือปืนเข้าระยองเปล่า
ไม่เห็นหน้าเลยเขา ต้องปล่อยเขาลำบาก ตัวเองไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย ขอให้เจอลูก คิดถึงลูกครับ
ถุงทะเลก็มีทองอยู่พอถึงระยองปุ๊บโดนขโมยไปทั้งกระเป๋าทั้งเป้เลยครับผมฆ่าแน่นอนผมผมต้องพกปืนละอยากจะเจอลูกให้ได้เพราะเขามีตัวตน
แล้วสรุปว่าถือปืนเข้าระยองเปล่า
ไม่เห็นหน้าเลยเขา ต้องปล่อยเขาลำบาก ตัวเองไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย
แต่หน้าตาดูสดใสนะ
ดีใจผมได้ยินข่าวแล้วผม กินเบียร์ในวันนี้ <laughs> ครั้งแรกเลย
กินอะไรนะ
กินเบียร์
กินเบียร์
ดีใจ ดีใจว่าเออ
นี่เยาวชนดูเยอะนะจะมาชวนเขากินเบียร์ได้ยังไงกันฮะนะ
โอ้ ไม่มัน มันคือดีใจไงผมดีใจแบบมันต้อง
สวัสดีครับ อันนี้
มันต้องกี่ปีครับผมมาดีคำว่าดีใจอ่ะ
ฉลองสักหน่อย อ๋อ
ผมมันมันมันปลื้มอ่ะ
ความหวังครั้งใหม่กับรายการอีเต้ยอีจันวันนี้เป็นเรื่องราวของพ่อหยัดครับประหยัดพรหมณี ในวัย หกสิบเจ็ด ปีเขามีเหตุการณ์ฝังใจเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว มันคือจุดเริ่มต้นของการพบเจอ และเป็นจุดเปลี่ยนสุดเจ็บปวด ที่ทำให้เขาต้องพลัดพรากจากลูกชายของตัวเองจวบจนทุกวันนี้ครับ
ผมไปทำงานที่ระยองทำงานระบบประปาไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ผมก็ไปพักที่โรงแรมเหตุการณ์ตอนนั้นมันก็เกิดประมาณสักตีหนึ่งก็มีคนทะเลาะกันจะฆ่ากันที่หน้าโรงแรมเลยถ้าจะว่าหน้าห้องเลยดีกว่า ไอ้ผมก็พักอยู่ห้องริมผู้หญิงที่ผมเอ่ยถึงก็คือเขาก็พักอยู่ที่ห้องข้างๆกับผมจริงๆไม่รู้จักกันเลย
อืม
ครับ แต่นี่มาเหตุการณ์มันก็คือแบบ ไล่ล่าฆ่ากันจะทืบกันผมก็เดินออกมาจากห้องเสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ห้องติดกัน
อ่าครับ
ไอ้ครับว่าคงจะเดินแล้วคงจะได้ยินว่ามีคนเดินคนละก็เราเปิดประตูมาด้วยผมก็เลยแบบอ่ะหลบเข้าห้องก่อนแล้วกันนะเธอเป็นผู้หญิงนะเดี๋ยวเกิด
ให้เขาเข้าห้องใครห้องใคร
ห้องเขาแล้วล่ะครับคุณเงียบแล้วกันถ้าเผื่อผมผมเรียกถ้าผมเคาะประตูผมชื่อเล็กนะ ถ้าผมเคาะประตูผมชื่อเล็กเนี่ยแสดงว่าปลอดภัยนะ
เหตุการณ์จบไป
อ่าก็จบไปก็ผ่าน
เราก็ไปเคาะห้องเขา
ไม่ได้เคาะแล้วผมไปนอนเฝ้าเลยตอนนี้
อ่า
ไปดูแลเลย เขากลัวครับผู้หญิงกลัวเขาขอร้อง
เหรอ
ก็อยู่กัน น่าจะ สองสามวันได้อยู่มั้งสามสี่วันประมาณคิดว่าประมาณสามสี่วันนี่แหละบอกรอลุง ลุงซึ่งจะไปเอาเอกสารจะพาไปทำงานอยู่กรุงเทพปุ๊บผมก็จะกลับเข้ากรุงเทพ
อ่าครับ
ผมเลยให้เบอร์โทรน้องเขาไว้ก็โทรหาผมจริงๆแค่สองวัน
เนาะ
บอกลุงไม่มารับเลย ผมเอางี้ได้ไหม เอาเข้ามากรุงเทพมา เดี๋ยวมาหางานให้ทำเองพยายาม ก็เลยหางานให้ไม่ได้ แต่ผมก็พอที่จะเลี้ยงเขาได้อยู่
จากสาวข้างห้องที่ฟ้ากำหนดชะตาให้ถูกญาติทิ้งลืม เส้นทางชีวิตที่มุ่งไปหางานทำเมืองกรุง เลยต้องหักหลบไปทางเบี่ยง จากถนนที่หมอกปกคลุมก็สว่างขึ้นเมื่อมีพ่อเล็ก ถือไฟฉายเดินร่วมเคียง
จนท้องไส้กันนะนะ ครับ ปุ๊บผมก็ไปเป็นทหารผมฝึกเสร็จปุ๊บหกเดือน
หกเดือนเขาให้ลา
ครับ ให้ลาเขาให้พักไม่ใช่ลาเลยครับเขาก็ให้พักนะพักสิบวัน
ให้พักครับ เจอเมียปุ๊บเมียท้อง ทิ้งเมียไปที่ห้วยขวาง
ครับ
แล้วไปเข้ากรม
ครับ
ไปเข้ากรมเสร็จแล้ว เกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรตรงนี้
ก็คงก็ไม่มีอะไรเกิด
น้องสาวเข้ามาบอกไหมว่าเมียมึงคลอดแล้วตอนตอนนี้ไหม
อ่าครับครับมาบอกครับ
อ่าเมียเมียเข้ามาบอกแล้ว
ครับครับ
ทีนี้ เอ๊ยยังไงดี จะรอ จะลา
หรือจะหนี
จะหนี เสร็จแล้วปุ๊บสรุปรอ
ผมรอจนฝึกครบหกเดือน
ได้วัน ฝึกครบหกเดือน
ครับ
ฝึกครบหกเดือนเสร็จปุ๊บไปไหนต่อ
ผมเข้าบ้าน
บ้านที่ไหน
ที่ที่ชัยภูมิผมก็ปรึกษาพ่อ พ่อผมจะไปหา เมียผมแฟนผม พ่ออนุญาตไหม ก็มันจะครบสิบวันละ ผมเวลาน่าจะประมาณแปดวันแล้วมั้งแต่แล้วผมจะกลับกลับกลับเข้ากรม แต่มันเลยคิดว่าแล้วลูกเราทำไงเห็นลูกจะอยู่ยังไง
จากกันตอนนั้นนะตอนที่พ่อไปเป็นทหารกับทิ้งเมียไว้ที่ระยองนะที่ไหน
ห้วยขวางครับ
บ้าน
บ้านญาติ
พี่บ้านญาติอะไรนะพี่ชาย
ครับบ้าน บ้านบ้านพี่เขยบ้านพ่อของพี่เขย
อ่าบ้านพ่อของพี่เขยก็คือไว้ตรงนั้นเลย
อ่าครับ ครับที่แฟลตห้วยขวางนะครับ
เป็นญาติของเรานี่แหละ
ครับพ่อก็บอกเอา จังช่วยด้วย จังช่วยว่ามันขาดอะไรลูก มีอะไรพอที่พ่อช่วยได้บ้าง
อืม
เราจะไปทิ้งขว้างเขา เราต้องรับผิดชอบครับอันนี้ผมแน่นอนครับพ่อไม่ต้องห่วงทองเธอผมเตรียม ทำของทั้งฝัน อ่าถึงเลยขา
ไปห้วยขวางเลย
ครับมุ่งหน้าปั๊บ
เมียหาย
ไม่อยู่แล้วไปตั้ง เกือบจะเดือนแล้วมั้ง บอกเขารอไม่ไหวเขา
อ่า
เขา แบบแม่เขามารับหรือเออแบบญาติเขาโทรมาหรืออะไรประมาณนี้หรือว่า
อ่าฮะ
ก็บอกพาลูกกลับบ้านก่อนเถอะ ผัวมันเป็นทหารอยู่เขาบอก
อันนี้ใครเล่าให้ฟัง
เป็นญาติญาติกันนะครับ
ญาติญาติกันโอเคครับ
ครับเป็นญาติญาติกันนะ
ครับแล้วยังไงทีนี้เอาเมียหายละ ไปตามตอนไหน
ไปตามผมก็ต่อเนื่องเลยครับ
เข้ากรมก่อนไหม
หมายว่าตอนนี้ผมออกเลยผมไประยองเลยครับ
ไประยอง
ครับพอถึงระยองปุ๊บ ช่วงนั้นตอนนั้นน่าจะประมาณตีตีสี่หน่อยๆตีสี่ฝ่านะ ผมก็มี สมัยก่อนทหารก็จะมีถุงทะเลถุงทะเลก็มีทองอยู่ มีกำไลขา กำไลขาอยู่สองสลึงข้างละสองสลึงจะไปฝากลูก ความง่วงนะผมก็ทั้งวันนะจากโน่นจากนี้มา พับนอนหลับ
หายเหรอโดนขโมยเหรอ
ใจอ่า โดนขโมยไปทั้งกระเป๋าทั้งเป้เลยครับ ตอนที่จะเดินเดินลงดิดิกระเป๋าเราไม่ใช่ใบเล็กๆถ้าใครสะพายไปมันก็ต้องมองเห็นได้ชัดระยะประมาณร้อยเมตรก็มองเห็นต้องรู้ใช่ไหมพยายามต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 ามหาตาม ตามไปเจอมีปัญหากัน มีการชกต่อย โอ้ยผมหน้าปูด หูฉีกโอ้ยแถบเนี้ยแตก บวมพอตอนนั้นก็ขาดรายการไปหลายวันละสองสามวันละตัดสินใจว่าจะยังไงดีโอเคนะกลับกองร้อยด้วยเหรอกลับกองร้อยพักตั้งหลักก่อน กลับกองร้อยไปติดคุก
ติดคุกเพราะขาดราชการ
ครับผมถูกต้องครับขาดราชการ
เมียก็ไม่ได้เจอ
ไม่เจอทัก
กระเป๋าหายอีก
เป๋าหายทองหาย
ติดคุกอีก
ติดคุกด้วยนี่นะผมช้ำแล้วช้ำอีก
ติดคุกนานไหม
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวันนั่นนี่คือบทลงโทษของกรม
ครับ ครับ สิบห้าวันตอนผมฝึกหกเดือนนี้มันมันเกือบจะสิ้นปีแล้วพอปีใหม่ปุ๊บอ่ะ ผมลาอีกไปตามอีกลาเที่ยวนี้ผมกล่าวว่าผมลายาวเลยนะผมผมกล่าวว่าผมเจอลูกเจอเมียผมอยู่กับลูกเมียเลย
ลานเลย โอ
ผมจะไม่กลับเข้ากรมกองแล้ว
้ โอ
ใจผมนะ
้
โบกรถลูด ไปถึงอำเภอแกลงแล้วพี่สาวผมบอกว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
พี่สาวนี่คือรู้ทุกอย่างเลย
ครับเพราะเพราะแฟนผมนี่บอกเขา
ก็เลยตรงจากหน้ากรมไปแกลงเลย
แน่นอนครับมุ่งหน้าไปที่แกลงเลยนะไปนั่งนอนอยู่ที่หน้าอำเภอน่ะ นั่งผมกะว่าจะไป คัดชื่อนามสกุล
อ๋อ
อยู่ที่อำเภอ
แล้วเรารู้เหรอ
ก็ชื่อนามสกุลผมรู้อยู่ผมจดไว้ตลอด
แล้วได้ขึ้นอำเภอไหมพ่อ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้อะไรเลยครับ
เหรอ
ฮะ
แล้วจากหน้าอำเภอแกลงไปต่อไงอ่ะ
ก็พากันไปนั่ง นั่งกินเหล้ากับคนที่
โอ้
<laughs> นั่งกินเหล้ากินเบียร์กัน
ยอมใจ
ครับคือผมจะทำยังไงผมพยายามจะปรึกษาหลายๆคนหลายๆที่ผมพยายามแบบคือผมไปด้วยตัวเอง
อ๋อ ไปตีสนิทกับเจ้าถิ่นกินเหล้า
อ่า มันก็ประมาณนั้นแหละครับก็แบบตีสนิทหรือว่าจะแบบ
อืม
จริงๆก็ไม่ได้เชิงตีสนิทผมจะไปหาข่าวหรอก
อ่า
จะไปหาข่าว ไอ้บางทีก็อาศัยความเมาบ้างแบบมันมัน
อ่าค่อย
คล่องๆหน่อยมันว่องหน่อยใช่ไหม
สรุปยังไงวงเล่า
หนัก ตอนนี้ บูกันเลยตอนนี้ กินเหล้า บูกันเลยโอ้ยผมก็ใส่มาสี่คนนะผมคนเดียวโอ้ยสี่เดินโอ้ยผมไม่ได้งอมเลยนี่แขน หัก
อ๋อถึงว่าตอนต้นที่พ่อเล่าให้เต้ยก็คือตรงนั้นที่พ่อจะไม่อยากไปเหยียบเพราะมันมีแต่เรื่องเนาะไปรอบแรกก็มีแต่เรื่อง
โอ้ ก็ผมจะได้ผมตัดสินใจผมสาบานตนว่าถ้ากูไม่เจอลูกกูไม่มาเหยียบระยองจนขนาดผมมาครับผมก็ไปใกล้ๆอยู่ จังชนอะไรพวกนี้ไป
อ๋อ
ผมไปไปแฝงอยู่ แต่ผมไม่เหยียบเข้าเขตระยองเลยผมไม่ไม่เข้าเลย
ทำไมไม่ ทำไมไม่ใจแน่วแน่พุ่งไปแกลงอีกรอบนึง
เพราะผมผมกลัวฆ่าคนไง ทีนี้ผมติดคุกยาวนะผมกลัวผมผมต้องฆ่าคนละครั้งที่สามผมว่าผมฆ่าแน่นอนผม
ทำไมมันโหดขนาดนั้นนะทำไม
ผมต้องพกปืนละ ผมกะผมไปเที่ยวนั้นผมต้องพกปืนอย่างเดียว
อ๋อตายตาย
บอกเป็นกันตายไม่เจอลูกกูก็ตายเจอลูกกูก็ตายมาลุยกันใจผมนะไป
แล้วสรุปว่าถือปืนเข้าระยองเปล่า
ไม่ได้ถือ
นับตั้งแต่ลูกผู้ชายคนนี้ลั่นสัจจะหนักแน่น จึงทำให้โอกาสได้พบลูกเมียยิ่งหลุดลอยออกไปเรื่อยๆจนกระทั่ง สี่สิบหก ปีผ่านพ้น แต่เพียงเพราะคำว่าลูกจึงทำให้หัวใจของลูกผู้ชายคนนี้ไม่เคยชินชากับปมเจ็บนี้เลยสักครั้ง
ผมก็พูดได้คำเดียวคือว่าผมคิดถึงลูก อยากจะเจอลูกให้ได้ เพราะเขามีตัวตน ก่อนที่ผมจะตายผมต้องเจอลูกให้ได้ผมคิดแค่นั้นเพราะที่ไร่ที่นาผมก็มีเยอะอยู่ ว่าจะโอนให้ลูกไป
เขาจะคิดว่าเอาเงินฟาดหัวเขาหรือเปล่าพูดแบบนี้
มันไม่เกี่ยวอะครับเพราะถ้าเป็นลูกผมจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมจะไปเสียดายทำไมล่ะเงินทองผมตายผมก็เอาไปไม่ได้ว่าให้ลูกไปไม่ดีเหรอใช่ไหมครับหรือจะไปให้คนอื่นให้ชู้สาวผมก็ไม่เอาผมให้ลูกผมด้วยในสันดานดีกว่า
คิดว่าเขาจะโกรธไหม
เอ๊ะตรงนั้นผมว่าไม่น่าจะมีนะคำว่าโกรธไม่น่าจะมี
สี่สิบหกปีไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยสักครั้งอะไรเงี้ย
ก็มันสุดพยายามสุดเอื้อมแล้วผมอาศัยว่าเทวดาฟ้าดินก็คงจะแอบมองผมอยู่ว่าผมไม่ได้โกหกตลกเขาผมเรื่องจริงจากธรรมชาติเรื่องจริงโดยความจัดสัจจะ ก็คือมุ่งหน้าอย่างเดียว ต้องเจอต้องเจอ เฮ้ยเจอ แค่นั้นเองอยากเจอมากๆคิดถึงมากๆอยากจะมาอยู่ด้วย อยากมาปรึกษาว่าเอาไงดี ที่เราก็มีเยอะแยะ หาวิธีผมก็อายุปูนนี้แล้ว ต้องอาศัยลูก หรือว่าลูกจะอาศัยผมก็ไม่ว่ากัน อ่า ต่างคนต่างอาศัยก็โอเค อ่า แต่ที่รู้ตอนนี้อยากให้ลูกมาอยู่ร่วม
พ่อแล้วถ้าเขาปฏิเสธขึ้นมา
ผมก็ต้องยอมรับว่า ว่าผมอยากจะรู้แต่แม่เขายังอยู่ไหมแค่นั้นนะ
อะไรจะตามหาเมียเก่าหรือจะตามหาลูก
ตามหาลูกครับแต่
อ๋อ
ผมอยากจะรู้ว่าแม่เขายังอยู่อ่า
ไม่ใช่เอาลูกมาอ้างแล้วจะตามหาเมียเก่านะ
ไม่ไม่มาแบบแม่เขายังอยู่ไหมแค่นั้นคือว่าถ้าแม่เขาอยู่จะได้แบบละเอียดหน่อยอ่าถ้าเกิดแม่ไม่อยู่มีแต่ลูกปุ๊บมันอาจจะ ค่อยคุยกันกว่าจะจะมา
เราอยากจะบอกหรืออธิบายอะไรกับอดีตภรรยาไหมครับที่เรา ทิ้งเขาไว้อุ้มท้องคนเดียว
ผมต้องขอโทษนะเพราะมันช่วงระยะเวลามันแบบกระชั้นชิดเกินมันปรับไม่ทันมันจูนไม่ทันมันทำไงก็ว่ามันปุ๊บปั๊บอะครับมันก็ก็ต้องมารื้อฟื้นค่อยๆทีละน้อยทีละนิด ถ้าเขาเข้าใจก็ต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ความจริงแล้วเมืองกวีไม่ได้เปลี่ยนไป สิ่งที่เปลี่ยนคือมุมมองของพ่อหยัดเอง หัวใจของอดีตพลทหารคนหนึ่งไม่เหมือนเดิมอีกเลยนับแต่วันที่เขาจับได้ใบแดงเมื่อเกือบห้าสิบปีที่แล้ว ใบสั่งฟ้านำพาเขาต้องเดินเข้ากรมไปรับใช้ชาติแต่ใครจะรู้ว่าในวันที่เขากำลังทำหน้าที่มันจะเป็นวันที่เขาพลาดจากการได้เป็นพ่อคนคนหนึ่ง เขาอาจไม่ได้กลัวค่ายทหาร แต่กลัวการกลับไปในวันที่ไม่มีใครรออยู่ที่บ้าน และลางสังหรณ์ในใจ มันก็เกิดขึ้นจริงๆ นี่คือเรื่องราวของคนธรรมดาที่อาจเรียกได้ว่า เขาพ่ายแพ้ให้กับโชคชะตา ต้องตามลุ้นนะครับว่าความตั้งใจครั้งนี้กับสิ่งที่หวังในใจมาเกือบ ห้าสิบ ปี จะสำเร็จหรือไม่
อุ้ยเจอแล้วเดี๋ยว
ฮะ โอเคขอบคุณนะครับ
ลองคุยเขาดูครับ
ฮะ อันนี้
อ่าลองดูครับ
อันนี้ใครเอ่ย
ว่า
อดีตผู้ใหญ่
อดีตผู้ใหญ่พ่อสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มีบ้านเลขที่เขาเขาเขาบอกว่าเลขที่มาบ้างไหมครับ
ไม่ไม่บอกเลย บอกแค่บ้านกล่ำแกลงเงี้ยพ่อ
ไม่บอก มันกับแรง
กว้างๆเลย ใช่
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น